หลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วดูพุง มีหลักฐานเป็นพุง ย้วยๆนี่นะคะแม่แม่
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ลาออกมาทำไมลูก <laughs> ลาเข้าบ้านแล้วลูกเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว โอ้ยเข้าบ้านเร็ว หนูออกมาได้ยังไงเนี่ย เข้าบ้านเร็วลูกเร็ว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 คนเก่งแล้วพ่อจ๋ายังไม่มา ดูใครแม่มา หนูมาได้ยังไงนี่ฮะ น้าวิ่งหนีแล้วเนี่ย โอ้ยมาเหมาแตงโม หนูมาเหมาแตงโมเหรอลูก พ่อจ๋ายังไม่มาลูกพ่อจ๋ายังตัดหญ้าไม่มาดูใครแม่ฝนตก แม่ขวัญกำลังจะ ล้างจานอยู่ ดู นี่นะคะแม่ ว่ากำลังจะจัดนู่นจัดนี่อยู่จูเข้าบ้าน ไม่เลียวอยู่ไหน หนูออกมาทำไมลูก หนูมากินแตงโม โอ้ยวันนี้ ออกมารอพ่อออกมาเละแตงโมด้วยนี่ค่ะเข้าบ้านปะเอาไปกินในบ้านปะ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 เร็วเร็ว จู เข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแม่เอาลงไปให้ปะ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 เดี๋ยวไม่เลียวอยู่ไหน พี่บ๊อบไม่เลียวแล้วพี่บ๊อบ ไปไปเดี๋ยวแม่เอาไปให้เร็วๆไหนไม่เลียวเดี๋ยวหาแม่เลียวก่อนค่ะแม่แม่ โอ้ยแตกหมดแล้วพี่จู หนู ไม่เลียวนี่เห็นไหมนี่ ตายแล้วนุ่นกลิ้งเป็นลูกขนุนเข้าบ้านเลย เร็ว นุ่น หนู เข้าบ้านไวไว ไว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 บอกพ่ออีหลีแหละมือนี้เบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง โอ้ยดูสิคะแม่แม่ กินทั้งวันไม่พอเล่นด้วยออกมาเล่นด้วย ป้าป้าแม่เอาเข้าไปให้กินในบ้านอีกป้าลูกป้าเร็วเร็ว เร็วเร็ว จู ป้าป้าป้าเข้าบ้านแล้วลูกเร็ว อู้ ออกมาได้ยังไงนี่ หนูออกมาได้ ออกมาได้ยังไงลูก ฮะ หนูเล่นอะไรของหนูเนี่ยฮะ เข้าบ้านเลยห้ามเล่นเดี๋ยวไม่เลี้ยวเพี้ยเพี้ย ไม่กินห้ามเล่นลูก แม่ไม่เลี้ยวก่อน เพี้ยเพี้ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยไม่เลี้ยวเห็นไหมนี่ ป้าป้าเข้าบ้านเลยลูกป้า ป้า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  ไม่ได้เข้าบ้านเร็วๆ เดี๋ยวเอาไปกินในบ้านป้าลูกป้า เร็ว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  พ่อจ๋าดุแน่ โอ้ยอ่ะกินก็กินก่อนถ้างั้น ค่ารอใช่ไหมค่าเสียเวลาหรือว่าอะไร โอ้ย ออกว่าไดไล่ใดนี่ฮะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวนึง น้าพึ่งวิ่งหนีแล้วนะ หนูหนูบอกว่าข้ารอวะลูก วันนี้รอด้วยกินด้วย โอ้ยป้าป้ากินเร็วๆนี่แหละค่ะแม่แม่ นี่แหละ ดูสิ ดู ไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะ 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 ป้าป้าเดี๋ยวพ่อก็มาลูกไป ยังอีกนู่นตัวเองเอากิ้งไปข้างล่างนู่นไปกินเลย ว้าวนี่นี่ไม่เลียวนี่เห็นไหมเพี้ยเพี้ยคนก่อนเบิ้ง เพี้ยเพี้ยคนก่อนไปกินเลยข้างล่างนุ่นตัวเองกิ้งลงไปนุ่น ไปไปไป เดี๋ยวพ่อมาเนี่ยพ่อกลับมาจะโดนแน่ อิ่มแล้วก็เข้าบ้านนะทีนี้นี่ โอเคไหม อิ่มแล้วเข้าบ้านเลย อ่าอ่าอ่า ข้ารอพ่อจ๋านาน โอ้สนุกใหญ่เลยนะเมื่อกี้นี่สนุกใหญ่เลยเป็นบ้านบอลไปเลย เป็นบ้านบอลไปเลยนะ โอ้ยแม่แม่ยิ่งบอกว่าอย่ากินเยอะอยู่ แม่แม่บอกว่าห้ามกินเยอะหนูอ้วน เดี๋ยวเอาไปให้แม่วาด้วย กิน เยอะแล้วเนี่ยดูพุง ดูพุงสิเห็นไหมแม่วารอหนุน แม่วาบอกให้จูออกมาเหรออ๋อหนูจะเอาไปฝากแม่วะลูกโอเคเดี๋ยวแม่ใส่ตะกร้าให้แม่วาด้วยหนูกินก่อนนะหนูกินก่อนนะพ่อจ๋า แม่แม่อย่าฟ้องพ่อจ๋านะ ว่าหนูหนูไม่รู้เรื่องนะแม่แม่หนูแค่ออกมาแล้วเห็นมันกองอยู่หนูก็เลยแบบจัด จัดแตงโมให้ ได้ไหมลูก <laughs> โอ้ย ดุไม่ลงค่ะแม่แม่ดุไม่ลง สับใส่ตะกร้าเยอะๆให้แม่วากับแม่นาด้วย เขามาทวงผลไม้เหรอลูกหนูมาทวงผลไม้เหรอลูก หนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหม หนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหมลูก ใช่ไหมโอ้หนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านก็ พ่อจ๋าก็ซื้อไว้ให้หนูเลยลูก แต่หนูอ่ะกินทั้งวันแล้วเนี่ย แล้วหนูจะหายใจออกไหมเนี่ยดูพุง หนูดูพุงดูก่อน หนูดูพุงตัวเองก่อนลูก โอ้ไม่ต้องมาเถียงเลย พุงก็คือพุงนั่นแหละ พุงสามชั้นน่ะ ตัวแทน ตัวแทนไม่มาใช่ไหม ดูใครแม่ โอ้ย โอเค กินก็กิน พรุ่งนี้ค่อยลด พรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้น้ำหนัก นี่นะคะ วันนี้วันอะไรเนี่ย เราเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย วันนี้วันอังคาร วันนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะเนี่ย กินตั้งแต่เช้ารอบเช้าก็ตะกร้าใหญ่ตะกร้าหนึ่งแล้วเนี่ย ดู ดูเขียว อย่าฟ้องพ่อจ๋านะแม่แม่จู จูแค่ออกมารอพ่อจ๋า โอ้หนูออกมารอพ่อจ๋าแล้วลูก โอเค ไม่ฟ้องก็ไม่ฟ้อง จะบอกว่ายังไงดีล่ะ บอกว่าพี่หลอดเล่นดีไหม บอกว่าพี่หลอดทำเนาะ บอกว่าพี่หลอด วิ่งไล่หนู หนูก็เลยตกใจอย่างนี้ไหม โอเคเปล่า ระวางแผนกันก่อน ก่อนพ่อจ๋าจะมาเนี่ย แตงโมกระจายขนาดนี้เราต้องวางแผนกันก่อนนะ บอกแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนว่า ว่า ว่า ว่าเราบอก บอกพ่อจ๋าว่าพี่หลอดทำนะคะแม่แม่ <laughs> หนูแค่รับเหมา ดู โอ้ หนูรับเหมานะลูกดูสิ อะไรเนี่ย โอ้ย เด็กดื้อ กินให้หมดเลยแล้วก็เข้าบ้าน จะไปไหนอีก น้าพึ่งวิ่งหนีเนี่ย กลัวพุงย้วยๆเนี่ย ไปอีกละป้าป้าป้าเข้าบ้าน อิ่มแล้วยัง อิ่มแล้วยัง อิ่มแล้วก็เข้าบ้านปะ ป้าป้าเอาไปให้แม่วาด้วยปะ เข้าบ้านได้แล้วยัง จะเข้าบ้านได้แล้วยังเนี่ย ยังใครแม่ยัง อิ่มแล้วยังไม่ได้อีก ดู ดู แตงโมหมดกองเริ่มเทิมแล้วยังเข้าไม่เข้าบ้านอีกดู พอดีแหละรอพ่อจ๋าเก็บหลักฐานตรงนี้เลยเนี่ย หลักฐานคนนี้แหละ คนนี้แหละพ่อจ๋านี่แหละ ตัวแดงๆนี่แหละ คนนี้เลยเนี่ย เนี่ย เก็บหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วดูพุง มีหลักฐานเป็นพุง ย้วยๆนี่นะคะแม่แม่ ให้กินอิ่มแล้วก็ยังไม่ยอมเข้าบ้านดู ดู หลักฐานก็คือพุงที่แบบปริ้นออกมาแบบนี้นี่เอง คือแตงโมอยู่ข้างในหมดแล้ว ดู แม่เก็บหลักฐานหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่แหละ เอาไว้มัดตัวผู้ต้องหา ผู้ต้องหาวันนี้ อันนี้คือผู้ต้องหาวันนี้นะคะแม่นี่ คนนี้เลยนี่ ดูสิดูพุง สาม ผู้ต้องหาทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย จับลงหรือเปล่า ฮะ ทำไมผู้ต้องหาน่ารักจังเลย น่ารักเกินไปมุ้ย แม่วาเรียกแล้วลูก ป้าป้าแล้วเข้าบ้านแล้วก็เอาไปให้แม่วาด้วยปะ หลักฐานแค่นี้พอที่จะมัดตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะแม่ตัวแดงๆตรงนี้แหละ นี่เลยนี่ ไม่ต้องมามองนะ พอแล้ว นู่น ยัง ยังไม่เสร็จอีก ยังไม่หมดอีก ยังไม่จบกับแตงโมอีก ไปอีก อย่าไม่